สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้ว อันนี้เป็น energy ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับตุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์มาส่องดูได้นะ แล้วก็รวมถึงชาวส่องตุลด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนมากๆ ก่อนอื่นเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของไข่กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตาม subscribe ให้ไข่ด้วยแล้วก็สำหรับเหมือนเดิมเลย ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็สั่ง wallpaper ไม่ว่าจะเป็นบางคน add มาทั้งสองเรื่อง หรือเป็นบางคนสั่ง add มาเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างดูดวงหรือ wallpaper ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ ดี โอ แซด ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ add มา อันนี้จริงจังมากๆ ถ้าใครที่ add มาแล้วไม่ active ไม่จริงจัง ก็คือหลักๆง่ายๆเลย เวลา add มา หลังจากที่ไข่กดรับ add แล้ว ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าไข่จะพิมพ์ไปหาทุกคนตลอดเวลาที่ไข่รับ add สวัสดีค่ะ เออ ต้องการจะจองคิวดูดวงหรือสั่งวอลเปอร์อะไรก็ว่าไปอะเนาะ เออ ทีนี้เวลาไข่พิมพ์ไปก็คือเท่ากับไข่รับรับ add หลังจากที่ไข่รับ add รับพิมพ์ไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหลายๆท่านคือ ไม่มีการตอบกลับเลย โดยเฉพาะใครที่อ่านไลน์แล้วไม่มีการตอบกลับเลย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไข่จะต้องขออนุญาต ลบไลน์และบล็อกออกเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้กับคนอื่นที่เขาจริงจังและพร้อมและ active มากกว่าพวกคุณบางท่าน เพราะมันยังมีคนที่ทำแบบนี้อยู่นะคะ เออไข่จะต้องขออนุญาตบอกแบบนี้ทุกคลิปเลย เออ อ่ะ นะ ทีนี้ มาดูกันนะ พลังงานตรงนี้เป็น energy ตุลนะคะ มาดูกันหน่อยว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูหน่อย พลังงานความรักความสัมพันธ์ ของชาวตุลนะคะ ขอดูพลังงาน energy ตรงนี้หน่อยว่า ชาวตุลพลังงานของพวกคุณเป็นไงบ้างตอนนี้ พวกคุณเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ชาวตุลพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของชาวตุลเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยความรักความสัมพันธ์ชาวตุลเป็นอย่างไรบ้าง อืมความรักความสัมพันธ์ชาวตุลพลังงานเป็นอย่างไรบ้างปัจจุบันนี้ Oh my god พลังงานของชาวตุลนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวตุลเป็นอย่างไร อือหือ งานความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย พลังงานกองไพ่มี energy มีหนึ่งดาบนะคะ มีชาวตุลบางท่านตรงนี้ที่ หลายๆท่านตรงนี้คุณอยากจะเหมือนคล้ายๆกับมีการสื่อสารที่สำคัญที่เป็นการชี้ชะตาว่าความสัมพันธ์ของคุณกับใครบางคนจะเป็นไปในทางไหนหรือจะเป็นยังไงต่อไป เออ แล้วคือไพ่แบบนี้มันเป็น energy ของการการสื่อสารและการพูดคุยและการแบบเหมือนคล้ายๆกับ การ make decision ที่เป็นแบบ big point big thing มากๆ เออ อยู่ตรงนี้ และเป็นการ คือเอาง่ายๆว่ามันเป็นไพ่เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นการสื่อสารการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ energy นี้จะมีผลไปในอนาคตมากๆ เพราะมันเป็นไพ่เลขหนึ่ง มันเป็นไพ่ที่สำคัญ อืม พลังงานตรงนี้มี energy ของตุลบางท่านที่หมายความว่า มีการรอคอยอะไรบางอย่างมากๆ และบางคนตรงนี้ตุลบางคนยังแอบรอพลังงานอดีตอะค่ะ เออ คืออะไร พลังงานตรงนี้มี energy นี้นะคะ คิงถือไม้เท้า คือตุลบางคนคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟได้ ดีลกับชาวธาตุดินได้ ธาตุน้ำได้ด้วย เออ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็ ดิน น้ำ ดินกันผสมมังกร น้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานแบบนี้ คือไข่มีความรู้สึกว่า ตุลบางท่านตรงนี้น่ะอาจจะเป็นโมเมนต์ที่บางคนคือเหมือนแบบว่า แล้วไพ่มันมีพลังงานแบบนี้เนาะ ตุลบางคนตรงนี้อาจจะอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่แบบโอเคชีวิตบางท่านคือ โฟกัสหรือมีเรื่องอื่นที่สำคัญหรือโดดเด่นด้วยเช่นงาน ธุรกิจการงาน business หรืออะไรก็ว่าไป เออ อะไรก็ตามที่พวกคุณทำ อะไร อะไรก็ตามที่ตุลทำ บางคนมีลักษณะของการงานที่สำคัญ มี มีโปรไฟล์อะไรบางอย่างที่เป็น energy เหมือนคล้ายๆกับตุลบางคนเหมือนมีชีวิตที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ มีแบบ high profile อยู่ตรงนี้สำหรับบางท่าน อืม ตุลบางท่านตรงนี้เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยหรือรวมถึงอีกในหนึ่งคือตุลบางคนตรงนี้คุณเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์หรือดูมีโปรไฟล์ที่แบบดีมากๆในระดับหนึ่งเลย ทีนี้ไพ่วันนี้ค่ะมี energy นี้ judgment ใครมีความรู้สึกว่าตุลในคลิปนี้เป็นพวกตุลที่เกี่ยวกับพลังงานรักในอดีต หรืออีกในหนึ่งคือเป็นตุลใครบางคนตรงนี้ที่เป็นตุลแล้วตุลเนี่ยอยากกลับไปหาอดีต หรือเป็นอดีตของตุลที่แบบรอพลังงานการกลับมาหากันและรวมถึงบางท่านตรงนี้ในวันนี้หรือในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้ มีตุลกับใครบางคนที่เป็นพวกอดีตที่มีการกลับมาหากัน ในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย อืม energy มีพลังงานลักษณะแบบนี้ด้วยค่ะ หนึ่งเหรียญ คือ ตุลบางคนตรงนี้อาจจะเป็นช่วง moment ที่อย่างบอกก็คือว่าไพ่มีหนึ่งเหรียญด้วยเนาะแล้วก็ไพ่ก็มี energy แบบ King ไม้เท้าด้วย คือตุลบางท่านตรงนี้ชีวิตของคุณบางคนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอื่นที่ไม่ใช่แค่ความรักเท่านั้น การก่อร่างสร้างตัว การการเงินการงาน business ธุรกิจการธุระปะปังอะไรก็ว่าไป อืม นะคะ แล้วก็ energy พลังงานแบบนี้ ต้องบอกว่าถ้าไพ่แบบนี้ไม่ได้เป็นการอ่านไพ่รักอะพลังงานแบบนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าไพ่ไม้เท้านี้เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ไม้เท้าที่ดีที่สุด แล้วก็ไพ่ energy ตรงนี้มีไพ่หนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญก้อนใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปอะพลังงานแบบนี้มันจะดีมากของตุล อืม ทีนี้อ่ะเรามาวกตรงนี้กันต่อ energy มีไพ่ห้าถ้วยด้วยค่ะทุกคน ใครมีความรู้สึกว่า โอเค คือตุลตรงนี้มีบางท่านที่อย่างเช่น ตุลบางคนตรงนี้ที่คุณอยากจะมี commitment บางอย่างกับใครมากๆ แบบแบบนี้ให้กับว่า คุณรอหรือคุณแอบมีแบบหวังกับการมี commitment กับใคร โดยเฉพาะพวกตุลที่ดิวกับพลังงานอดีต ตุลกับใครบางคนตรงนี้ที่คุณกับเขาเป็นปัจจุบันและอดีต และรวมถึงตุลบางท่านที่เป็นพวกคนที่ยังรออดีตกลับมาอยู่ตรงนี้ มี energy ตรงนี้ที่มีความผิดหวังหรือเสียใจอยู่ตรงนี้มากๆพอสมควรกับเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้น เป็นตุลบางคนที่รู้สึกผิดกับใครบางคนตรงนี้ อืม มีแน่ๆเพราะไพ่มันมี energy นี้ นะคะไพ่มันมี energy นี้ ทีนี้อะ ว้าว พลังงานตรงนี้มี energy ที่เป็นอ่าตุล ดิวกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วย และสิ่งที่สำคัญคือ ใครมีความรู้สึกว่ามันมีตุลบางคนตรงนี้ที่คุณมีความรักแบบมากๆ แบบรักแบบล้นๆ รักแบบเหมือนคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ รัก แบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไร จะใช้คำว่าอะไรดีเป็นภาษาไทย รักแบบที่มีตุลบางท่านตรงนี้ที่แบบว่า รักแบบเหมือนว่า เหมือนเป็นผู้ให้อ่ะ หรืออยากเป็นอยากเป็นผู้ให้หรือไม่ให้กับบางทีเหมือนแบบว่า รักใครบางคนมากๆ โดยที่บางทีไม่ว่าคนเหล่านั้นจะรักคุณตอบมาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยตาม แต่มันมีตุลตรงนี้ที่มันมีแบบ ใจที่มันรักใครบางคนมากๆ แบบที่รักแบบที่เหมือนคล้ายๆกับรู้สึกลึกซึ้งหรือรู้สึกแบบที่ อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดหรือมันคล้ายๆกับคาดหวังพลังงานรักที่คุณกับใครบางคนจะมี energy ที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันมีพลังงานอยู่ตรง energy ใน อ่าผู้หญิงน้ำอยู่ตรงเนี้ยผู้หญิงที่นั่งกับนั่งกับน้ำนั่งถือน้ำอยู่ตรงนี้อืม นะคะ มันมีใครที่มีพลังงานที่สำคัญอยู่ตรงนี้ในใจของชาวตุลตรงนี้มากๆนี่ขอดูพลังงาน soulmate ของชาวตุลหน่อยว่า soulmate ของพวก soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ Soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณ Soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณ Soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณ ว้าว soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณ Soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณ Soulmate ของชาวตุลรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ Oh my god ว้าว สี่ดาบด้วยอะ มีตุลบางท่านตรงนี้ที่มีสถานการณ์รักที่อย่างเช่นว่าโอเคพักอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์กับใครมาหรือเป็นตุลบางคนที่หมายให้กับอยู่ใน moment แบบ พักใจพักรัก หรือบางทีแบบรักโอเคคือถ้าดีลกับใครก็เหมือนแบบโอเคไปเรื่อยๆอ่ะเออไปเรื่อยๆ หรือมันมี energy ที่ตุลบางคนหมายให้กับว่า มี moment ในอดีตที่ผ่านมาที่ใครบางคนทำให้คุณรู้สึกบางทีเหนื่อยกับความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกัน energy ตรงนี้มีพลังงานเก้าดาบค่ะ soulmate ของตุลบางท่านตรงเนี้ยไม่ happy ไม่ happy ในที่นี้หมายถึงว่า หนึ่ง มีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้พวกเขาบางทีคิดมาก หรือคิดเยอะหรือเครียดกับอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเครียดในใน ในเหตุการณ์ระหว่างพวกคุณกับเขา หรือบางคนเครียดในปัจจุบัน moment ปัจจุบันระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณกับพวกเขา หรือเป็น energy ของตุลบางคนที่เครียดหรือคิดเยอะหรือคิดกังวลด้วยว่า ตุลบางท่านตรงนี้ จะเหมือนแบบมีใคร ที่เป็นบุคคลอื่นๆในชีวิตด้วยหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะเออมันมีเหมือนคล้ายๆกับ soulmate ตุลบางคนที่เหมือนแค่มี มีความรู้สึกคิดแบบที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเออ หรือบางคนมีในเรื่องของปัญหาการนอนหลับ ปัญหาการเหมือนคล้ายๆกับว่า อืม ทำให้ตัวเองเหมือนแบบพ้นผ่านแต่ละวันโดยที่ไม่คิดอะไรลบๆหรือคิดอะไรที่แบบ overthinking มากเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ Energy มีพลังงานแบบนี้ด้วยอัศวินถือถ้วยอะอัศวินถือถ้วยตรงนี้คือมีพลังงานที่เป็นตุลเดียวกับธาตุลธาตุน้ำได้กรกฎพิจิกมีนอย่างที่บอกแล้วก็ธาตุไฟได้แล้วก็ธาตุดินได้สิ่งที่สำคัญคืออะไร พลังงานไพ่เนี้ยใครบอกตรงเลยนะแล้ว energy อัศวินถ้วยมาขยาย judgment energy พวก soulmate ของตุลบางท่านตรงนี้โดยเฉพาะพวกแบบ soulmate แบบที่เป็นแบบ soulmate เก่าๆรักอดีตต่อกันตรงเนี้ย energy รักอดีตของตุลตรงเนี้ย ยังมีรักให้กับพวกคุณมากๆแล้วตุลระหว่างตุลกับใครบางคนตรงนี้พลังงาน energy นี้เป็นพลังงานอดีตชัดมากๆเลยค่ะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานแบบว่าอดีตยังรักคุณ คุณกับอดีตยังมีเหมือนแบบอะไรบางอย่างที่มันยังเหมือนแบบ มี story บางอย่างอยู่ตรงนี้ มันมี story หรือมีความเชื่อมโยงอยู่ตรงนี้อืม อย่างที่ใครบอกมันมีตุลบางท่านตรงนี้ที่ดีลกับรักในปัจจุบันที่อย่างเช่น ตุลบางคนที่ดีลกับใครอยู่ตรงนี้เขากับคุณอาจจะเป็นอดีตต่อกันมา เป็นเหมือนคล้ายกับรักที่เป็นอดีตแล้วกลับมา รักที่มีการเงียบการพักอะไรแล้วมีการกลับมาติดต่ออะไรคือ แล้วก็มันเป็นเอเจนต์หนึ่งที่ ตุลบางท่านตรงนี้ยังรออดีตกลับมา แล้วมันยังมีรักอยู่ตรงนี้แฝง อืม นี่ไพ่ดูนะ energy นี้ โอ้โห ไพ่ของคุณมีหนึ่งเหรียญก้อนไปแล้ว ไพ่มันมาด้วยสิบเหรียญขยายหนึ่งเหรียญอีก คือต้องบอกว่าตุลตรงนี้เป็นตุลบางท่านตรงนี้ที่ต้องการรักแบบ long term มากๆเลย เป็นรักที่ต้องการแบบรักที่จริงจัง คนนี้แบบอย่างเช่นสมมติตุลที่ดีลกับใครอยู่ฉันต้องการรักนี้จริงจัง ฉันต้องการให้คนนี้ดีที่สุดหรือจริงจังกับฉันหรือแบบให้รักนี้มันโอเคที่สุด อะไรแบบเนี้ยเออ มันเป็นตุลที่ต้องการรักที่ long term แล้วก็รวมถึงพลังงานของ soulmate ของคุณด้วยที่ต้องการรักที่ long term รักที่ดีที่สุดแล้วเป็นรักที่ คบได้แบบจริงจังแบบระยะยาวได้ Energy มีพลังงานตรงนี้มีขยายด้วยเก้าเหรียญด้วยนะคะ ใครมีความรู้สึกว่า มันมีคนตรงนี้ที่รู้สึกได้ถึงเหมือนคล้ายๆกับ คนที่เสีย คนที่เสียไป คนที่สูญสูญหายไป คนที่เป็นอดีตต่อกัน หรือเป็นพลังงานอดีตของพลังงานตุลบางคู่รักตรงนี้ มีจี้หมายถึงกับว่า เฮ้ย คนเหล่านี้เป็นคนที่แบบ ดู ดู special หรือดูโดดเด่น หรือดูมีความ independent ที่เหมือนแบบ outstanding ที่แบบไม่เหมือนใคร มันเหมือนแบบเป็นคนที่ พอเทียบกับหลายๆคนแล้ว มันอาจจะดูเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆที่เราแบบได้สัมผัสหรือได้เจอมา มันมีเหมือนคล้ายๆกับโมเมนต์ที่ใครบางคนตรงนี้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ของคนที่แบบสูญหายไปอยู่ตรงนี้ของชาวตุลมาท่านตรงนี้ เออ อืม มันมีตรงตรงนี้นะ นะคะ อ่ะโอเค อันนี้เป็นพลังงานของตุลในคลิปนี้นะ ชาวตุล อ่า พลังงานของไพ่ตรงนี้มีพลังงาน energy ที่เป็นพวกตุลที่เกี่ยวกับอดีตชัดมากๆเลยค่ะอ่าสำหรับคนอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับอดีตก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มารับพลังงานบวกๆกัน แล้วก็รวมถึงมารับ energy ในคลิปอื่นๆได้ ขอบคุณทุกคนมากๆ ถ้าใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่หลังไข่ เค เอช ไอ แซด แล้วก็สำหรับชาวตุลท่านไหนที่ต้องการจะมาดูแบบว่า อย่างเช่น คุณอยากจะมา extend หรือว่าเขาเรียกว่ามามาดูไพ่ต่อของตุล ก็แนะนำมาดูการดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครจะมีการดูดวงที่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็โปรหลักเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะอ่ะโอเค เรียบร้อยนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ